ที่พักในกรุงเทพมหานครที่ราคาประมาณ สี่ร้อย บวกนะครับ ผมใช้คะแนน booking dot com นะครับ มาจ่ายแค่ไม่ถึง ร้อย บาท แล้วก็มาพักใกล้ๆหัวลำโพงครับ ออกจาก MRT ประตู สาม นะครับ ลงบันไดเล็กๆ ก็ซ้ายมือก็เป็นร้านอาหารและเดินตรงไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวพาเดินไปครับ เดินไปเรื่อยๆ สามสิบสี่สิบ เมตรเนี่ยนะครับ ประมาณนี้อยู่ขวามือก็จะเป็นเขียนว่า Happy Station นะครับ ตัวนี้ Happy Station Hostel นะ เดี๋ยวจะให้ดูเมื่อเช็คอินไปแล้วคุณก็จะมีบัตรนะครับ เพื่อความปลอดภัยเรามีบัตรเข้าอยู่แล้วนะครับ คนข้างนอกเข้าไม่ได้นะ แต่ที่ประตูก่อนจะเข้าอันนี้ผมเช็คอินไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าตอนเช็คอินเป็นยังไงครับ เข้ามาใหม่ๆก็จะเป็นแบบนี้ครับ เราต้องเดินไปตรงเคาน์เตอร์เพื่อที่จะเช็คอินนะ
ชื่อวีรพจน์นะครับที่จาก booking dot com บัตรประชาชนนะครับ
ขอบัตร ค่ะขอบัตรประชาชนค่ะ
หลังจากเช็คอินก็จะได้บัตรแบบนี้นะครับ เข้าไปเดี๋ยวผมขึ้นลิฟต์ก่อนไปชั้นบนนะครับ เดี๋ยวเข้าลิฟต์ก่อนครับ
Yeah, same.
ที่พักที่นี่ที่เป็นโถงมันไม่ได้แยกชายหญิงนะครับ คนที่กดลิฟต์ให้ผมเนี่ยเขาอยู่ห้องเดียวกันกับผมนะ อยู่ตรงข้ามผมเลยนะครับ เดี๋ยวพาออกเดินออกไปตรงที่ห้องตรงเตียงที่ผมพักนะครับ อันนี้เข้าไปเดี๋ยวผมไม่ได้เดินตามผู้หญิงนะครับ คือมันมันห้องเดียวกันครับ ต้องถอดรองเท้านอกห้องนะครับ แล้วก็เข้าไปครับ
Yeah.
So I just went to the Asok area, I guess,
Yes.
yesterday. I don't know, they just didn't want to give her the money.
Uh,
They wanted, they didn't want to support her financially,
yeah, yeah, yeah.
so she couldn't come.
But you use your money or your
Yeah, I used my own money.
why you have money? You just graduate. Why you have money?
Um, I was also working during uh my university.
Like a part-time job.
Yeah, I had a part-time job, so I started saving.
Ah, you are like uh, the Western people. You look.
I used to live in Europe.
Oh, that's why.
อ่าคุยพอหอมปากหอมคอเสร็จแล้วก็มาดูที่นอนผมนะครับ เป็นแบบนี้นะที่นอนเป็นแบบนี้ครับ